สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมผมเบ้นะครับอีซูซุ เมโทรงามวงศ์วานนะครับหรือว่าเบ้แต่งซิ่งนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเรามา กับ Spark นะครับ สามจุดศูนย์ ในเกรด S นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ รถทำกินก็ซิ่งได้นะครับรถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะเอาไปเป็นแนวทางในการแต่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าต้องเน้นก่อนว่าสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานนะครับบรรทุกประมาณไม่เกินสองตันละกันอ่ะผมผมให้ประมาณนี้นะครับบรรทุกประมาณไม่เกินสองตันอยากได้แบบซิ่งด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับรถคันนี้แต่งนะครับแม็ก นะครับ แม็กจะเป็น อาร์ อี สามสิบ นะครับ เก้าครึ่งนะครับออฟอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ โอเคตัวนี้มาพร้อมยางนะครับสองสี่ห้านะครับทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีเป็นกระทะบรรทุกนะครับก็จะเป็น ยาง เอ็กซ์ ซี ดี เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับมิชลินนะครับตัวนี้ใส่กระทะบรรทุกบรรทุกโดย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 ตรงเลยนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มแหนบนะครับเพิ่มแหนบให้ด้วยข้างละสองแผ่นอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นว่ารถคันนี้นำไปใช้งานแล้วก็ซิ่งได้ด้วยนะครับ บรรทุกประมาณสองตันเราก็จะเพิ่มให้ประมาณนี้ นะครับ มีโครงหลังคานะครับมีหลังคาอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ความสูงจะอยู่ที่สองเมตรสิบ นะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอ่อ เอาที่ตามเราตลอดนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยโปรโมชั่นตอนนี้จัดอยู่ที่นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมอย่างนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรามีให้นะครับคันนี้ใส่ท่อมาด้วยหนึ่งใบนะครับท่อออกหน้าเพลาหนึ่งใบเดี๋ยวผมจะพาไป ฟังเสียง นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามเข้ามานะครับ inbox เข้ามาถามเราได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับท่อออกหน้าเพลานะครับเสียงก็ สายซิ่งนะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับรถของเราคันนี้นะครับไม่ได้มีไว้ใช้งานอย่างเดียวไม่ได้มีไว้ซิ่งอย่างเดียวนะครับเราเอามาให้ชมให้ดูเป็นแนวทางการแต่งนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเบ้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแคปโฟ หนึ่งจุดเก้า ในเกรด เอส นะครับอันนี้แต่งเต็มนะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ